อู้โดนโดน ทดลองเหยื่อใหม่นะครับ จะครั้งเดียวขาดเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าโอ้ไม่ตาเบ็ดมันตัวเล็กจังได้เรื่องไหมเนี่ย อืม action สวยนี่มายี่ห้อนี้ตูดสะบัดเยอะ feel แบบว่าดูเหมือนอยู่เกาะแถวแบบว่าแถวใต้อะไรเงี้ยเอ้ยตีฝ่าฝูงนี่ ตีฝ่าฝูงนี่
โอ้ตีฝ่าฝูงเลยอ่ะ
อู้โดนโดน
พี่แจ๋ว
โอ้โอ้ลงไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่เห็นฝูงไหมเหรอ
ไม่เห็นตี ไปเปลี่ยนเหยื่อแคนมาตีซ้ำเลยมันเป็นฝูง โอ้ โหเชี่ยตัวโคตรใหญ่ เหยื่อใหม่พอได้ตัวครับนะ โอ้โห เอาเรื่อง ปลาสากนะครับ เหยื่อใหม่แกะกล่องครับ action สวยครับตัวนี้ สากเหลืองครับ ฮิว